สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ค่ำคืนนี้ก็พาทุกท่านมาส่องกบส่องเขียดกันนะครับ หรือว่าปลาพวกนั้นแหละครับ ว่าจะมีอะไรมีพอได้จับได้ดูกันบ้างไหมเนาะครับ แบบนี้แหละครับผม อยู่ตามชนบทของเรานะครับผม ต้องหาอยู่หากินในช่วงกลางวันกลางคืนเนาะครับ เพื่อความอยู่รอดของเรานะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ ทุกท่านไปพร้อมๆ กันเลยครับ นี่ก็ไม่ได้มาใส่เบ็ดนะครับ ก็มาส่องปลาส่องกบครับ ในค่ำคืนนี้ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรกลับบ้านไหมเนาะครับ ลุ้นๆ กันไปต่อเลยครับผม ก็เห็นแต่ปลากระดีแหละครับผม ปลากระดีกับปลาหมอเยอะแยะเลย แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ ปลาปีนี้ก็รู้สึกว่าตัวจะไม่ค่อยใหญ่กันเลยครับ ว่างเปล่าเลย ไม่เห็นตัวเลยวันนี้ ค่ำคืนนี้ก็ไม่เห็นตัวปลาตัวอะไรเลย มีแต่หอยเชอรี่ หอยเชอรี่แล้วเยอะแยะเต็มไปหมด ปีนี้ก็ หาอยู่หากินก็ลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่า พวกปูพวกปลาก็ ตัวไม่ใหญ่เนาะครับ ก็เลยหายากกันหน่อยนะครับ เดินมานี่ก็ยังไม่ ได้อะไรสักตัวเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะ ได้กันบ้างไหมเนาะ ว่าจะได้อยู่ได้กินกันไหมพรุ่งนี้ ถ้าไม่ได้ก็คงจะเป็น กับข้าวตลาดแหละครับ ง่ายดีเนาะครับ กับข้าวตลาด เราต้องการอะไรเราก็ได้เนาะ ก็ไม่ต้องหาต้องอะไรเนาะแต่ว่า เราก็ออกมาหาเผื่อได้เนาะครับ เผื่อจะไม่ได้ซื้อ หรือว่าเผื่อจะ ได้ไปต้องไปตลาดพรุ่งนี้เช้านะครับ นี่แหละครับ การใช้ชีวิตประจำวันของ กับผมนะครับ ก็ต้องหาอยู่หากิน ไม่ว่าจะช่วงกลางวันหรือกลางคืนนะครับ เราก็ต้องหาอยู่หากินเพื่อเอาตัวรอดของเรานะครับ แต่ละวันแต่ละ ช่วงเวลาเนาะครับ ไอ้ตัวปลา ทำไมไม่เห็นตัวปลา เห็นแต่หอยเชอรี่ ลูกสวยจังเลยหอยเชอรี่ ลูกใหญ่ใหญ่ อ้วนด้วย ข้าวก็ล้ม ระเนระนาดเลยข้าว เจอลมเจอฝนนะครับ ข้าวเลยล้ม เพราะว่าข้าวก็ต้นสวยเนาะครับ เขาก็เลยต้องล้มอย่างนี้ ปลาไปไหนหมด ไม่มีสักกะตัว แต่ก่อน ปีที่แล้วผมก็ เอาตะข่ายมาใส่ตามทางนี่แหละครับผม ติดเยอะนะครับผม ทั้งปลาตะเพียนปลา หมอปลาดุกนะครับผมปลาช่อนพวกนั้นแหละครับผม ก็จะติดตาข่ายกันเนาะครับผม อดทั้งวันเลยครับผม แต่ปีนี้น้ำยังไม่หลากมาก็เลยยังไม่ได้ใส่กันเลย โอ้ย ใส่เบ็ดทำไมจะแบบ ปลากินไม่ทันหรอกอย่างเงี้ย มีแต่หอยเชอรี่ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยหอยเชอรี่ ตัวเล็กๆ ดูสิ เยอะแยะมากเลยหอย ไปแล้วหนึ่งตัว ปลาช่อน หมดหมดหมด ปลาหมอตัวเล็กๆเอง เท่านิ้วมือเราเอง มีแต่หอยเชอรี่ทั้งนั้นเลย ทุกท่านดูสิครับ ปลา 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 ตัวเบ้อเริ่มเลย ปลาช่อน ปลาช่อน ตัวเบ้อเริ่ม เสียงน้องหมา ไป กลับดีกว่าทุกท่าน เดี๋ยวผมพากลับเข้าบ้านดีกว่า ไม่ได้อะไรเลยวันนี้ ปลาก็ไม่เห็น ปลาอะไรหนอ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ตัวเบ้อเริ่มเลย ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วปลาดุกปลาดุก ไปแล้ว ปลาดุกอยู่ตัวหนึ่ง ว่าจะให้ทุกท่านได้ดูสักหน่อยปลาดุกก็ตัวโตอยู่นะครับ มาคนเดียวก็เสียวๆหลังอยู่นะครับผม ไปครับ เข้าบ้านกันดีกว่า ค่ำคืนนี้ก็แห้ว กินแห้วแล้ว พรุ่งนี้เช้า ไม่พ้นกับข้าวตลาดเลย ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามาให้กำลังใจ ส่งกำลังใจให้นะครับ ผมก็ขอตัวลงเพียงแค่นี้นะครับ ทุกท่านครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ผมก็ขอฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปครับผม ผมก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย